สวัสดีครับ วิธีที่ดีคือวิธีที่นักเรียนทำได้ตอนสอบ นะในคลิปนี้ก็นะเป็นโจทย์คล้ายๆกับคลิปก่อนหน้านี้นะดูเสร็จแล้วก็ลองเปรียบเทียบกัน กำหนดให้นะ สี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี สีเขียวนี่นะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมสีแดงนะ พี คิว อาร์ เอส เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส พี คิว อยู่บนด้าน ซี ดี E เป็นจุดกึ่งกลางของ ซี ดี แล้วก็เป็นจุดกึ่งกลางของ พี คิว ด้วย สัดส่วนพื้นที่สีแดง กับพื้นที่สีเขียว หนึ่งต่อยี่สิบห้า นะจงแสดงว่านะจุด A B C D แล้วก็ อาร์ เอส อยู่บนวงกลมเดียวกัน นะมีวิธีทำก็หลายวิธีนะโจทย์และตัวเลือกเป็นสูตรวิธีจริง เลขาคณิตวิเคราะห์นะเลขาคณิตแท้ๆ นะ ก็มาดูกันนะ วิธีแรกนะโจทย์และตัวเลือกเป็นสูตรนะแล้วก็ บวกกับเลขาคณิตวิเคราะห์ นะเราก็เลือกเลยนะ เส้นทแยงมุมของสี่เหลี่ยมจัตุรัสตัดกันก็เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลมล้อมรอบรูป สี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี นะ เดี๋ยวเราก็จะพิสูจน์ว่าวงกลมเนี้ยต้องผ่านจุด อาร์ เอส นะ เวลาสอบจริงก็นะ ไปหน้าถัดไปได้เลยนะแต่ตอนนี้เราเรียนหนังสือกันนิดหนึ่งนะ การเลือกจุด C นะเลือกจุดอื่นได้ไหมนะ ได้นะ C เป็นหนึ่ง หนึ่งก็ได้นะเพราะว่าคำว่าโจทย์และตัวเลือกเป็นสูตรก็หมายถึงว่า นะ มันมีวงกลมนะจะรัศมีเล็กหรือรัศมีโตก็ตามมันก็ผ่านจุดหกจุดที่โจทย์ต้องการแน่นอนนะ แต่ถ้า C เป็นหนึ่ง หนึ่งเล็กไปเดี๋ยวจุด Q จะเป็นเลขเศษส่วนก็ถูกเหมือนกันแหละแต่คิดเลขยากนะโดยไม่จำเป็น C หนึ่งร้อยได้ไหมได้ใหญ่เกินไปนะเขียนศูนย์ต้อง สองตัวนะ ทำไมเลือกเลขห้า ไม่เลือกห้าส่วนสองล่ะ นะจะได้ลงตัวพอดีว่าพื้นที่เป็นยี่สิบห้าตารางเซนติเมตร นะ อันนี้เป็นเลขอัตราส่วนนะเราก็เลือกตัวเลขง่ายๆนะอย่างเช่น เลือกเป็น C เป็นห้า ห้านะแล้วก็เทียบเป็นสัดส่วนกันที่หลัง นะบางการเลือกจุด C นะพิกัดตัวนี้เลือกได้หลายแบบนะ ในคลิปนี้ก็เลือกใช้เป็น ห้า ห้านะ พิกัด B ก็ x ห้า y ลบห้า นะ A B B C เป็นด้านของสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยนะก็ยาวด้านละสิบเซนติเมตรก็แล้วกันนะ พื้นที่ก็ออกมาหนึ่งร้อยตารางเซนติเมตร พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัส A B C D หนึ่งร้อยตารางเซนติเมตร แต่สัดส่วนนะพื้นที่รูปใหญ่กับรูปเล็กนั่นนะหนึ่งต่อยี่สิบห้า นะเพราะฉะนั้นนะพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปเล็กอันนี้ก็สี่ตารางเซนติเมตรเพราะฉะนั้น พี คิว คิว อาร์ อาร์ เอส เอส พี ก็สองเซนติเมตร E เป็นจุดกึ่งกลางเพราะฉะนั้น อี คิว ก็หนึ่งเซนติเมตร นะตัวนี้พิกัดก็เลยกลายเป็น Q พิกัดเป็นหนึ่งห้านะเพราะว่านี่หนึ่งเซนติเมตรเห็นไหม ตัวนี้ x หนึ่ง แต่ว่าสูงขึ้นไปสองหน่วยพิกัด R ก็เป็นหนึ่งเจ็ด โอ ซี นะด้านนี้ห้าด้านนี้ห้าด้านนี้ก็ห้าคูณรูทสอง โอ อาร์ นะ พิกัด R เป็นหนึ่งเจ็ดเพราะฉะนั้นความยาว โอ อาร์ ก็เป็นห้ารูทสองเหมือนกัน นะ เพราะฉะนั้นจุด R ก็อยู่บนวงกลมรัศมี โอ ซี เห็นไหมห้าจุดอยู่บนวงกลมวงเดียวกันแล้วนะ นะจะพิสูจน์ทางด้านนี้ก็ได้ในทำนองเดียวกันหรืออ้างสมมาตรก็ได้นะสมมาตรกับแกน y R กับ S สมมาตรกัน S ก็ต้องอยู่บน วงกลมด้วย วิธีจริงกับเลขาคณิตวิเคราะห์ นะแทนที่จะเลือก C เป็นห้า ห้าแล้วก็เปลี่ยน C เป็น เค เค นะ และเดี๋ยวเราก็จะพิสูจน์ว่า อาร์ เอส อยู่บนวงกลมจุดศูนย์กลางศูนย์ ศูนย์ผ่านรัศมีนะ K คูณรูทสอง นะใช้เหตุผลทำนองเดียวกันเลยนะถ้าพิกัดตัวนี้เป็น เค เค โอ ซี ก็ยาว K คูณรูทสองนะ โอ อาร์ ก็ K คูณรูทสองเหมือนกันนะแต่ว่าระหว่างทางต้องติดสัญลักษณ์ตัว K ไปเรื่อยๆนะ พิสูจน์ได้เหมือนกันนะหลักการย่อขยายนะคำว่าโจทย์และตัวเลือกเป็นสูตรนะจะใช้เป็น K ตัวแปรใดๆก็ได้เป็นเลขห้าก็ได้ นะหรือจะลองเลขอื่นก็ได้นะความหมายเหมือนกัน โจทย์และตัวเลือกเป็นสูตรแต่ตอนนี้เราจะไม่ใช้เลขาคณิตวิเคราะห์แล้วนะใช้เลขาคณิตแท้ๆกัน โจทย์และตัวเลือกเป็นสูตรก็เลยให้ บี ซี สิบเซนติเมตรนะ พื้นที่สีเขียวก็ร้อยตารางเซนติเมตรเหมือนเดิม สัดส่วนหนึ่งต่อยี่สิบห้า พื้นที่สีแดงก็ สี่ตารางเซนติเมตรมันความยาว พี คิว คิว อาร์ ก็ด้านละสอง E เป็นจุดกึ่งกลางนะอันนี้ก็หนึ่งเซนติเมตรหนึ่งเซนติเมตรให้ K เป็นจุดกึ่งกลางด้าน เอ ดี F เป็นจุดกึ่งกลางด้าน บี ซี นะ เพราะฉะนั้นสี่เหลี่ยมนะ พี คิว อาร์ เอส นะพอสะท้อนเส้นสีเขียวนี้นะ พี คิว ก็จะกลายเป็น ที ยู เอส อาร์ ก็กลายเป็น ดับเบิลยู วี นะ ดี คิว เนี่ย ดี คิว ซี หนึ่ง หนึ่ง หกเซนติเมตรละ คิว ซี ก็สี่เซนติเมตร อาร์ คิว สองเซนติเมตรนะ คิว วี ตัวนี้สิบ ตรงนี้ภาพสะท้อนก็สองเซนติเมตรด้วยเป็นสิบสอง นะ ดี คิว คูณ คิว ซี ยี่สิบสี่ สองคูณสิบสองก็ยี่สิบสี่ นะเพราะฉะนั้นนะจุด R C V D อยู่บนวงกลมวงเดียวกันนะข้อพิสูจน์ตัวนี้นะระดับการสอบแข่งขันนะอ้างใช้เลยนะเหมือนกับทฤษฎีบทพีทาโกรัสอ้างใช้เลยนะ สนใจข้อพิสูจน์ก็ไปดูนะ หนังสือคณิตศาสตร์ปรนัยนะ ทฤษฎีบท ห้าสิบเก้าจุดสาม หน้า แปดสิบเจ็ด นะคณิตศาสตร์ปรนัยเล่มที่สามสิบสองโลกเลขาคณิต นะแต่ว่าระดับสอบแข่งขันน่ะ อ้างเลยนะ เพราะว่า เค เอฟ นะแบ่งครึ่งและตั้งฉากกับ อาร์ วี นะ เส้นผ่านศูนย์กลางนะ ของวงกลมนะ ก็ทับเส้น เค เอฟ นะ เอ บี ซี สมมาตรเทียบกับเส้นตรง เค เอฟ นะ วงกลมก็สมมาตรกับเทียบกับเส้นผ่านศูนย์กลางนะมัน A B C D อยู่บนวงกลมเดียวกันแล้วนะ ถัดไปนะอ้างสมมาตรอีกนะ อาร์ ดับเบิลยู นะ วี อาร์ นะ ก็อยู่บนวงกลมเดียวกัน แปดจุดนี้อยู่บนวงกลมเดียวกันเพราะฉะนั้น A B C D R S อยู่บนวงกลมเดียวกันละ โจทย์และตัวเลือกเป็นสูตรนะไม่ใช้เลขาคณิตนะ เอาตรีโกณมาช่วยนิดนึงนะ บี ซี สิบเซนติเมตรนะพื้นที่สีเขียวร้อยตารางเซนติเมตร นะสัดส่วนหนึ่งต่อยี่สิบห้าสีแดงนี่ก็พื้นที่เป็น สี่ตารางเซนติเมตรเพราะฉะนั้น พี คิว คิว อาร์ ยาวสองเซนติเมตร สามเหลี่ยมสีเหลืองนะด้านนี้หนึ่งเพราะ E จุดกึ่งกลางนะด้านนี้หนึ่งด้านนี้สอง นะ แทนของมุมนี้นะแทนของมุม S E P นะด้านตรงข้ามมุมหันด้านประชิดมุมก็สอง สามเหลี่ยมสีฟ้ามุมนี้เหมือนกันนะ สี่บวกหนึ่งกึ่งกลางเนี่ยห้านะ ด้านตรงข้ามสิบเพราะแทนของมุมนี้ก็สองเหมือนกัน มุมนี้เลยเท่ากัน นะมุมตรงข้ามเท่ากันก็แปลว่า S E B อยู่บนเส้นตรงเดียวกัน ต่อไปเรามาดูว่านะ S E เส้นนี้นะใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสก็แล้วกันนะนี่สองนี่หนึ่งด้านนี้ก็รูทห้า สีฟ้านี่เหมือนกันด้านนี้ห้าด้านนี้สิบ นะเพราะความยาวเส้นนี้ S E คูณกับ E B ออกมาเป็นยี่สิบห้า นะส่วน D E ห้าเซนติเมตรคูณกับ E C ห้าเซนติเมตรก็ยี่สิบห้าเท่ากันอีกแล้วนะก็อ้างทฤษฎีบทแบบเดียวกันกับเมื่อกี้นะอ้างเลยนะ C D S B อยู่บนวงกลมเดียวกัน นะพออยู่บนวงกลมเดียวกันนะอ้างเรื่องสมมาตรบ้างอ้างเรื่องมุมฉากบ้างนะอย่างเช่น ให้ O เป็นจุดศูนย์กลางวงกลมนะ ผ่านจุด C D S B นะแต่มุมนี้มุมฉากเนี่ยนะก็แปลว่าต้องอยู่บนเส้นรอบวงเพราะว่า ดี บี เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางนะ จี เอฟ เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางสมมาตรกันนะ เพราะฉะนั้น R กับ S ก็เป็นภาพสะท้อน R อยู่ S ก็ต้องอยู่นะเหตุผลทำนองนี้นะ เพราะฉะนั้นการจะยืนยันว่า A B C D นะ R S อยู่บนวงกลมเดียวกันก็อ้างเรื่องสมมาตรนะอ้างเรื่องภาพสะท้อนได้ วิธีจริงนะไม่ใช้เลขาคณิตวิเคราะห์นะ ก็ติดสัญลักษณ์นะ หนึ่ง เอ ก็ได้นะแต่แนะนำ สิบ เอ นะจะได้เขียนตัวเลขได้ถนัดขึ้นนะ หนึ่ง เอ เดี๋ยวมันจะเป็นเศษส่วนถ้าเยอะนะ เอ บี นะ สิบ เอ เหตุผลแบบเดียวกันเลยนะพื้นที่สีเขียว หนึ่งร้อย เอ กำลังสองสัดส่วนหนึ่งต่อยี่สิบห้าพื้นที่สีแดงก็ สี่ เอ กำลังสองนะ พี คิว อาร์ เอส ก็ยาวด้านละ สอง เอ นะจะใช้ตีโกนก็ได้นะจะใช้นะลากเส้นนะ ภาพสะท้อนนะสี่เหลี่ยมรูปเล็กสะท้อนมาด้านนี้เหตุผลแบบเดียวกันแหละนะ ในที่นี้ก็ใช้คำว่า ดี คิว คูณ คิว ซี ยี่สิบสี่ เอ กำลังสองนะ สอง เอ คูณ สิบสอง เอ ก็ ยี่สิบสี่ เอ กำลังสองก็แปลว่า ดี ซี กับ อาร์ วี อยู่บนวงกลมเดียวกันอีกแล้วนะก็เลือกใช้เหตุผลได้หลายแบบนะ เพราะถ้านะต้องการวิธีจริงก็ติดสัญลักษณ์ตัว A นะ อ้างทฤษฎีบทอันเดิมเลยนะทฤษฎีบท ห้าสิบเก้าจุดสาม หน้า แปดสิบเจ็ด จากหนังสือคณิตศาสตร์ปรนัยเล่มที่ สามสิบสอง โลกเลขาคณิต นะ ก็จะมีวงกลมผ่าน A B C D R S ตามที่โจทย์ต้องการ นะ ว่าในคลิปนี้เนี่ยนะ วิธีที่ดีคือวิธีที่นักเรียนทำได้ ก็นำไปเลือกใช้กันตามความเหมาะสม สวัสดีครับ